สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Wealth Thinker ที่จะพาเพื่อนๆไปสำรวจโลกของการลงทุนในแบบนักคิด มั่งคั่งกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำ การลงทุน โปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอนจาก เอฟ สามสิบห้า สู่พอร์ตลงทุนของคุณ เจาะลึกหุ้น Lockheed Martin ในมุมนักลงทุนเน้นคุณค่า ทุกคนคงเคยได้ยินชื่อ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ สุดยอดเครื่องบินรบแห่งยุคใช่ไหมคะ เจ้าเครื่องบินที่ว่านี้แหละค่ะ คือผลลัพธ์ชิ้นโบแดงของบริษัทที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ นั่นก็คือ Lockheed Martin LMT หุ้นยักษ์ใหญ่แห่งอุตสาหกรรมความมั่นคง และการบินอวกาศของโลกค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าหุ้นกลุ่มนี้น่ากลัว ดูไกลตัว หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องสงคราม แต่ในมุมของนักลงทุนเน้นคุณค่าแล้ว เราจะมาดูกันค่ะว่า หุ้นปีกเหล็กตัวนี้ซ่อนโอกาสอะไรไว้บ้าง ว่าแต่ Lockheed Martin เขาทำอะไรกันนะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะคะ Lockheed Martin เนี่ย เขาคือบริษัทความมั่นคง และการบินอวกาศระดับโลกค่ะ หน้าที่หลักของเขาคือการวิจัยพัฒนาผลิต และให้บริการระบบเทคโนโลยี ขั้นสูง สินค้า และบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง และการป้องกันประเทศ ฟังดูยิ่งใหญ่เนอะ ลองนึกภาพตามนะคะ สินค้าและบริการหลักๆของเขา มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ อากาศยาน อันนี้ตัวท็อปเลยค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วคือ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เครื่องบินรบสเตลที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกตอนนี้ ที่มีหลายประเทศทั่วโลกอยากได้ นอกจากนี้ก็ยังมี เอฟ สิบหก Falcon ที่เป็นเครื่องบินรบที่ได้รับความไว้วางใจมานาน หรือแม้กระทั่งเครื่องบินลำเลียง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules ที่เราอาจจะเคยเห็นในข่าวเวลาขนส่งสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย และเฮลิคอปเตอร์อย่าง Black Hawk ที่เป็นที่รู้จักกันดี ส่วนนี้ถือเป็นสัดส่วนรายได้ที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทเลยค่ะ ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ระบบขีปนาวุธ และระบบควบคุมการยิง พวกขีปนาวุธป้องกันประเทศอย่าง ที เอช เอ เอ ดี หรือ Patriot ที่ช่วยปกป้องภัยคุกคามทางอากาศ รวมถึงระบบอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ระบบหมุนและภารกิจ กลุ่มนี้จะรวมเฮลิคอปเตอร์หลายรุ่น รวมถึงระบบรบสำหรับกองทัพเรือ ระบบเรดาร์ และระบบการฝึกอบรมต่างๆอีก ประมาณ ยี่สิบห้าถึ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อวกาศ ส่วนนี้อาจจะเล็กที่สุด แต่สำคัญมากค่ะ เขาทำดาวเทียมระบบสำรวจอวกาศ เช่น ยานโอไรออน สำหรับภารกิจอวกาศของ NASA และขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ค่ะ แล้วใครคือลูกค้าหลักของ Lockheed Martin ล่ะ ลูกค้าหลักของเขาคือรัฐบาลสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหม Department of Defense และองค์กรอวกาศอย่าง NASA คิดเป็นสัดส่วนมหาศาลเลยนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมด นอกนั้นก็จะเป็นรัฐบาลประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาทั่วโลกค่ะ ประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจก็คือ Lockheed Martin เกิดจากการรวมตัวของสองบริษัทใหญ่อย่าง Lockheed Corporation ก่อตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และ Martin Marietta ก่อตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ บริษัทมีประวัติยาวนานในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ป้องกันประเทศ และอวกาศมาหลายทศวรรษ สร้างสรรค์นวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกมาแล้วมากมาย และเป็นที่ไว้วางใจจากรัฐบาลมาอย่างยาวนานเลยค่ะ ทีนี้มาถึงการวิเคราะห์เชิงคุณภาพกันบ้าง Qualitative Analysis ในมุมของนักลงทุนเน้นคุณค่าสิ่งที่เรามองหาคือ ความได้เปรียบเชิงแข่งขันที่ยั่งยืน หรือที่บางคนเรียกว่า คูเมือง โมด ของบริษัทค่ะ LMT มีสิ่งเหล่านี้ไหม บอกเลยว่า มีค่ะ แถมแข็งแกร่งมากๆด้วย อุปสรรคในการเข้าสู่ตลาดที่สูงลิ่ว ลองคิดดูสิคะกว่าจะวิจัย และพัฒนาระบบอาวุธ หรือเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยได้ ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลในการวิจัยและพัฒนา อาร์ และ ดี ใช้เวลานานมาก แถมยังมีกฎระเบียบที่ซับซ้อนสุดๆ และต้องมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากๆอีกด้วย บริษัทเล็กๆ หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ที่ไม่มีประสบการณ์ ก็ยากที่จะก้าวเข้ามาแข่งขันได้เลยค่ะ ความผูกพันกับภาครัฐ เมื่อรัฐบาลสหรัฐอเมริกา หรือประเทศพันธมิตรตัดสินใจ ใช้ระบบของ Lockheed Martin แล้วการเปลี่ยนไปใช้ของผู้ผลิตรายอื่นนั้นทำได้ยากมากๆค่ะ ทั้งเรื่องความเข้ากันได้ของระบบ การฝึกอบรมบุคลากร และความลับทางเทคโนโลยี นี่คือ ต้นทุนการเปลี่ยนผ่านที่สูงมากทำให้ลูกค้ายักษ์ใหญ่อย่างรัฐบาล แทบจะผูกขาดกับ LMT ไปโดยปริยาย เปรียบเหมือนกับเราซื้อรถยนต์มาคันหนึ่ง แล้วต้องซื้ออะไหล่จากศูนย์เขาเท่านั้นนั่นแหละค่ะ แต่ของเขาซับซ้อนกว่าเยอะ ทรัพย์สินทางปัญญา และสิทธิบัตร LMT มีเทคโนโลยีที่เป็นกรรมสิทธิ์เฉพาะมากมาย รวมถึงข้อมูลลับทางการทหารที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ง่ายๆ นี่คือขุมทรัพย์ที่มองไม่เห็น แต่มีมูลค่ามหาศาล ชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือ ในโลกของความมั่นคงชื่อเสียงสำคัญมากค่ะ LMT สร้างชื่อเสียงในด้านความน่าเชื่อถือ และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามานานหลายสิบปี ทำให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ เมื่อรัฐบาลต่างๆ ต้องการยกระดับกองทัพของตัวเอง ขนาดและการผลิตด้วยกำลังการผลิตที่มหาศาล ทำให้ LMT ได้เปรียบเรื่อง Economies of Scale หรือการประหยัดจากขนาด ทำให้ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยต่ำลง เมื่อผลิตจำนวนมาก ซึ่งคู่แข่งรายเล็กกว่าทำได้ยากค่ะ คุณภาพของผู้บริหารก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญค่ะ ผู้บริหารของ LMT มักจะถูกมองว่าเป็นทีมที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และมีธรรมาภิบาลที่ดี เน้นการดำเนินธุรกิจที่มั่นคงและยั่งยืน พวกเขามีความสามารถในการจัดสรรเงินทุนได้อย่างเหมาะสม ทั้งการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาเพื่อรักษาสถานะผู้นำในอุตสาหกรรม การจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอ และการซื้อหุ้นคืนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นค่ะ แนวโน้มอุตสาหกรรม และโอกาสการเติบโต บอกเลยว่า ตอนนี้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยครับ ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ สถานการณ์โลก ตอนนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในยูเครน ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง หรือประเด็นช่องแคบไต้หวัน ทำให้หลายประเทศหันมาเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหม เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของตัวเอง นี่เป็นเหมือนลมส่งที่สำคัญมาก ๆ ให้กับ LMT ค่ะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี โลก เราไม่หยุดนิ่ง เทคโนโลยี ป้องกันประเทศก็เช่นกันครับ ยังคงมีความต้องการสูงสำหรับเทคโนโลยีใหม่ ๆ เช่น เครื่องบิน stealth รุ่นถัดไป ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Missiles ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สำหรับการทหารและระบบป้องกันภัยทางอวกาศ การขยายบทบาทในอวกาศ อวกาศไม่ได้เป็นแค่เรื่องของนักบินอวกาศอีกต่อไปแล้วค่ะ มันคือสมรภูมิใหม่ทางทหาร และโอกาสทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ทำให้ความต้องการดาวเทียมและระบบอวกาศของ LMT เติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่แน่นอนค่ะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ความเสี่ยงที่สำคัญที่เราต้องจับตาดูสำหรับ LMT ก็คือ การพึ่งพางบประมาณภาครัฐ รายได้ส่วนใหญ่มาจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงงบประมาณกลาโหมของสหรัฐอเมริกา หรือการปรับเปลี่ยนนโยบาย อาจส่งผลกระทบต่อยอดขายของบริษัทได้ค่ะ ความผันผวนทางการเมือง นโยบายต่างประเทศของรัฐบาลใหม่ หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป ก็อาจมีผลลัพธ์ต่อสัญญา และยอดขายในต่างประเทศ การแข่งขันระดับโลกแม้จะเป็นผู้นำ แต่ LMT ก็ยังมีคู่แข่งรายใหญ่อื่น ๆ เช่น Boeing Raytheon Northrop Grumman และ บี เอ อี Systems ที่พร้อมจะแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน ปัญหาการขนส่ง หรือการขาดแคลนวัตถุดิบ อาจส่งผลกระทบต่อกำลังการผลิต และการส่งมอบสินค้าได้ การตรวจสอบจากหน่วยงานกำกับดูแล ในฐานะบริษัทที่ทำงานกับภาครัฐ LMT ต้องเผชิญกับการตรวจสอบที่เข้มงวด ซึ่งอาจนำไปสู่การถูกปรับ หรือข้อจำกัดทางธุรกิจได้ มาดูการวิเคราะห์เชิงปริมาณกันบ้าง Quantitative Analysis จากการวิเคราะห์งบการเงิน ย้อนหลังประมาณ ห้าถึงสิบ ปี อันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้จากแหล่งข้อมูลทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ข้อมูลเรียลไทม์ เราจะเห็นแนวโน้มที่น่าสนใจค่ะ รายได้และกำไร โดยรวมแล้ว รายได้ของ Lockheed Martin มีแนวโน้มเติบโตอย่างมั่นคง หรือบางช่วงก็มีการเติบโตที่ก้าวกระโดดจากโครงการใหญ่ ๆ ที่ได้รับสัญญาใหม่ ๆ ค่ะ กำไรสุทธิก็มักจะเติบโตไปในทิศทางเดียวกันกับรายได้ แสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการต้นทุนที่ดี อัตรากำไร Margins อัตรากำไรของบริษัทในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ มักจะมีความมั่นคงและไม่ผันผวนมากนัก เนื่องจากสัญญาของรัฐบาลมักจะกำหนดอัตรากำไรที่ชัดเจน ซึ่ง LMT ก็สามารถรักษาระดับอัตรากำไรให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้อย่างสม่ำเสมอ หนี้สิน ดี อี Ratio และส่วนของผู้ถือหุ้น บริษัทขนาดใหญ่และมั่นคงอย่าง LMT มักจะมีการบริหารจัดการหนี้สินที่ดี อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ดี อี Ratio อยู่ในระดับที่เหมาะสม และส่วนของผู้ถือหุ้นก็มีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งทางการเงินค่ะ กระแสเงินสด Cash Flow สิ่งที่นักลงทุนเน้นคุณค่าให้ความสำคัญมากคือ กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน ซี เอฟ โอ ค่ะ สำหรับ LMT แล้ว ซี เอฟ โอ มักจะเป็นบวกและสม่ำเสมอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบริษัทสามารถสร้างกระแสเงินสดจากธุรกิจหลักได้อย่างแข็งแกร่ง และมีเงินสดเพียงพอสำหรับการลงทุน การจ่ายปันผล และการชำระหนี้ อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ อัตราผลลัพธ์ต่อส่วนของผู้ถือหุ้น อาร์ โอ อี และอัตราผลลัพธ์ต่อสินทรัพย์ อาร์ โอ เอ ของ LMT มักจะอยู่ในระดับที่สูงและสม่ำเสมอ ซึ่งสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการใช้เงินทุนของผู้ถือหุ้น และสินทรัพย์ของบริษัท เพื่อสร้างผลลัพธ์ค่ะ การประเมินมูลค่า valuation การหามูลค่าที่เหมาะสม หรือ intrinsic value ของหุ้น LMT สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ การเปรียบเทียบ พี อี ratio และ พี บี ratio เมื่อเปรียบเทียบ พี อี ratio ราคาตลาดต่อกำไรต่อหุ้น และ พี บี ratio ราคาตลาดต่อ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นของ LMT กับค่าเฉลี่ยในอดีต และคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน เราจะพอเห็นภาพว่าตลาดให้มูลค่ากับหุ้นตัวนี้อย่างไรค่ะ หุ้นในกลุ่มป้องกันประเทศ มักจะซื้อขายกันที่ P ที่สมเหตุสมผล ไม่สูงจนเกินไป ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนเน้นคุณค่าชอบค่ะ การประเมินจากอัตราเงินปันผล Dividend Yield Lockheed Martin เป็นหุ้นที่ขึ้นชื่อเรื่อง การจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอ และมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ สำหรับนักลงทุนที่มองหากระแสรายได้จากเงินปันผล หุ้น LMT ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะอัตราเงินปันผลที่สม่ำเสมอนี้ เป็นสัญญาณที่ดีของสุขภาพทางการเงินที่แข็งแกร่งของบริษัทค่ะ ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย Margin of Safety คือหัวใจของการลงทุนเน้นคุณค่าค่ะ เราจะมองหาหุ้นที่ราคาตลาดในปัจจุบัน ต่ำกว่ามูลค่าที่เราประเมินไว้มากๆ เพื่อให้เรามีส่วนเผื่อสำหรับความผิดพลาดในการประเมิน หรือความผันผวนของตลาดค่ะ สำหรับ LMT หากราคาตลาดในปัจจุบันมี Margin of Safety ที่น่าสนใจ เมื่อเทียบกับมูลค่าที่แท้จริงที่เราประเมินไว้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าลงทุนค่ะ ทั้งนี้การประเมินมูลค่าต้องอาศัยข้อมูลเชิงลึก และสมมติฐานที่หลากหลาย ซึ่งแต่ละคนอาจได้ผลลัพธ์แตกต่างกันไปนะคะ สรุปการลงทุนและกลยุทธ์ มาสรุปรวบยอดกันค่ะ ว่าหุ้น LMT มีจุดเด่นและจุดที่ต้องจับตาอะไรบ้าง จุดเด่นที่น่าลงทุน ผู้นำอุตสาหกรรม เป็นบริษัทเบอร์ต้นๆ ในอุตสาหกรรม ความมั่นคง และการบินอวกาศ ที่มีอุปสรรคในการเข้าสู่ตลาดสูงมาก ความมั่นคงของรายได้ มีสัญญาระยะยาวกับรัฐบาล ทำให้รายได้มีความสม่ำเสมอและคาดการณ์ได้ เทคโนโลยี ล้ำหน้า มีการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความได้เปรียบทางเทคโนโลยี การจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหากระแสรายได้จากเงินปันผล แนวโน้มอุตสาหกรรมหนุน สถานการณ์โลกที่ตึงเครียดทำให้งบประมาณกลาโหมมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ความเสี่ยงที่ต้องจับตา การพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ การพึ่งพิงรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เป็นหลักทำให้มีความเสี่ยงด้านงบประมาณ และนโยบาย การแข่งขัน แม้จะเป็นผู้นำ แต่ก็ยังมีการแข่งขันจากคู่แข่งรายใหญ่อื่น ๆ ภาพลักษณ์ การเกี่ยวข้องกับอาวุธ และความขัดแย้ง อาจส่งผลลัพธ์ต่อภาพลักษณ์ และความรู้สึกของนักลงทุนบางกลุ่ม บทสรุปสุดท้าย หุ้น Lockheed Martin น่าลงทุนณราคาปัจจุบันหรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับกรอบการประเมินมูลค่า และกลยุทธ์ของแต่ละคนค่ะ แต่จากมุมมองของนักลงทุน เน้นคุณค่าแล้ว ถ้า LMT ซื้อขายกันในราคาที่มี Margin of Safety ที่น่าสนใจ ถือเป็นหุ้นที่น่าพิจารณาอย่างยิ่งค่ะ ด้วยความแข็งแกร่งของธุรกิจที่เปรียบเสมือน คูเมืองที่ยากจะถูกโจมตี ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี และกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอ หุ้นตัวนี้จึงเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหาความมั่นคงในระยะยาว และไม่กังวลกับความผันผวนจากสถานการณ์โลกค่ะ กลยุทธ์การลงทุนสำหรับหุ้น LMT อาจจะเน้นการลงทุนระยะยาวค่ะ ค่อยๆ ทยอยสะสมเมื่อราคาอ่อนตัว และรับเงินปันผลที่สม่ำเสมอไปเรื่อยๆ โดยมีวินัยในการตรวจสอบงบการเงิน และติดตามข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะถึงแม้จะเป็นบริษัทที่แข็งแกร่ง แต่การเปลี่ยนแปลงในโลกก็ส่งผลลัพธ์กระทบกับการลงทุนได้เสมอค่ะ หวังว่าการเจาะลึกหุ้น Lockheed Martin ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อน เพื่อนนักลงทุนทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ ฝากกดแชร์และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ